ครับสวัสดีเช้าวันที่ 22 มิถุนายน 2564 นะครับเมื่อเช้าตื่นขึ้นมากะจะรีวิวขายต้นเล็กนะครับ ต้นเล็กต้นละ เท่าไหร่นะ150 บาทนะครับ150 บาทแต่คราวนี้ นะครับเชื้อรามันลงนะครับเชื้อรามันลงผมได้ตัดยอดเต็มเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม นะครับตัดทิ้งเลยนะครับถ้าเชื้อราลงถ้าลงเยอะฉีดไว้พอฉีดเสร็จปั๊บฝนมันก็ตกนะครับผมได้ฉีดยาฆ่าเชื้อราตอนเย็นนะครับฉีดยังไม่ทันไรเลยนะครับ ท้องฟ้าก็สว่างดีอยู่นะฮะ แต่พอฉีดเสร็จนะครับฝนก็ตกนะครับพอฝนตกมามันก็เอาไม่อยู่นะครับเชื้อเขาเรียกว่า พอฉีดเสร็จ ฝนมันก็ได้ชะล้างนะครับยาฆ่าเชื้อราไปนะครับ มันก็เอาไม่อยู่นะครับอันไหนที่ฉีดก่อนหน้านี้มันก็ ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าเพิ่งจะฉีด นะฮะแล้วก็ฝนก็ตกอย่างเงี้ยนะครับเอาไม่อยู่นะครับก็เลยต้องตัดนะครับตัดทิ้งนะครับ ตัดทิ้งเพื่อที่จะ ยังไงก็ให้เขา แตกใหม่ดีกว่านะครับ นะก็เลยไม่ได้จำหน่ายนะครับ นะฮะ ก็ เลยเอา3 4มีทั้งหมด5กระถางเนี่ยนะครับกระถางใหญ่นะครับ มาจำหน่ายนะครับ นะในราคา2ราคานะครับ2ราคา นะครับมาดูกันเลยนะครับ ผมไม่ได้ติดเบอร์นะครับจำไว้เลยนะครับต้นที่1นะครับต้นนี้นะครับผมจะเรียงนะครับ1 2 3นะครับ4นะครับ5นะครับ แค่5ต้นเนี่ยไม่ต้องติดเบอร์นะครับจำได้นะครับต้นที่1นะครับดอกก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ต้นนี้นะครับ ราคานะครับ400 บาทนะครับ400 บาทนะครับ400 บาทค่าส่งนี่ ขอ80 บาทนะครับ นะฮะ400 บาทค่าส่ง80 บาทนะครับ มาต้นที่2นะครับดอกนี่เหลืองกุหลาบนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ พับกลีบพับเลยนะครับ ต้นนี้นะครับ400 บาทเหมือนกันนะครับ400 บาทเหมือนกันนะครับ <coughs> ค่าส่งอีก80 บาทนะครับ มาต้นที่3นะครับนี่ผึ้งบานนะครับผึ้งบานมีคนถามหาเยอะดอกใหม่นะครับ ดอกตัวนี้นะครับดอกใหม่นะครับ คนถามหาเยอะเลยนะครับ ผึ้งบานนะครับ ต้นนี้นะครับโขดสวยด้วยนะครับ400 บาทเหมือนกันนะครับผมนะฮะ มาต้นที่4นะครับต้นที่4นี่ต้นใหญ่กว่าเพื่อนหน่อยนะครับรากสวยโขดสวยนะครับ อยู่ในกระถาง12 นิ้วนะครับผม นะ เนี่ยกระถาง12 นิ้วกระถางจานนะครับรากสวยด้วยนะครับต้นนี้นะครับดูรากเขานะครับ รากสวย รากสวยดอก รากสวยไม่พอดอกสวยอีกนะครับสีชมพูอย่างนี้นะครับ นะฮะต้นนี้ผมขอขาย600 บาทนะครับ ใครสนก็ทักได้เลยนะครับต้นนี้600 บาทนะครับค่าส่ง100 บาทนะครับ นะรากสวยดูนะรากเขาเป็นริ้วเป็นริ้วลงมานะครับ ดูยังไงก็สวยนะครับแล้วดอกก็สวยอีกนะครับ นะฮะ ดูนะฮะดอกก็สวยอีกนะครับท่านเอาไป ยอดมันยาวแล้วนะครับถ้าเกิดว่าออกดอกชุดนี้หมดเนี่ยดอกชุดนี้กำลังจะออกนะครับดูนะฮะ นี่ ดอกชุดนี้มันกำลังจะออกอีกนะครับหมดดอกชุดนี้แนะนำให้ตัดเลยนะครับตัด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 มันจะได้พุ่มนะครับพุ่มที่ใหญ่กว่าเดิมนะครับ นะต้นนี้ผมขอขาย600 บาทนะครับ600 บาท นะค่าส่งอีก100 บาทนะครับ700 บาทรวมส่งนะครับผม มาต้นที่ สุดท้ายนะครับต้นที่5นะม่วงนะครับ ม่วง ผมขอขาย400 บาทนะครับม่วงต้นนี้นะครับ ม่วงต้นนี้400 บาทนะครับค่าส่งก็80 บาทนะครับนะเหมือนเดิมนะครับ ค่าส่ง80 บาทนะครับ โอเคนะครับผม จากช่อง Bakh thong channel ก็มีไม้มารีวิวประมาณนี้นะครับผมจะรีวิวต้นเล็กก็ไม่ได้รีวิวแล้วละครับ <laughs> เอาไว้โอกาสหน้านะครับต้นเล็กนะครับเอาไว้วันเสาร์วันอาทิตย์นะครับคงจะหามารีวิวให้ นะครับตอนนี้ก็มี1 2 3 4 5นะครับผมขอบคุณมากครับผมจากช่อง Bakh thong channel เด้อนะครับ มีคนถามนะครับเมื่อวานก็โทรมาถามผมนะครับก็เพื่อนๆสมาชิกนี่แหละครับนะฮะโทรมาถามว่าต้นไม้ทำไมไม่ออกดอกนะครับ ผมบอกว่า แล้วตัดหรือยังบอกงี้มันไม่ออกดอกสมบูรณ์มากเลยบอก <laughs> ไม้สมบูรณ์มากเลยไม่ออกดอกนะครับ แล้วมันออกดอกบ้างไปบ้างหรือยัง เขาก็บอกออกไปชุดหนึ่งแล้วนะครับออกไปชุดหนึ่งแล้วนะครับออกไปชุดหนึ่งแล้วตอนนี้มันก็ออกใบมามันก็สมบูรณ์มากเลยเนี่ยผมตัดแล้วมันก็ออกใบอีกนะครับ ผมบอกผมกำลังจะ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะผมก็ถ้าอย่างนั้นผมก็จนปัญญาแล้วครับอย่างนี้ <laughs> เพราะว่าไม่รู้จะทำยังไงมันออกดอกนะครับบางครั้งไม้นะครับมันจะออกดอกมันก็ต้องมีขบวนการนะ CN ratio นะครับ นะ ขบวนการนี้จะเกิดได้นะครับถ้าขบวนการนี้เกิดปั๊บ ออกดอกแน่นอนนะครับ มันหมายความว่ายังไงก็ไปศึกษาเอาเนาะนะฮะ ผมก็อธิบายไม่ได้นะครับ อย่างเช่นอดน้ำอย่างเงี้ยนะครับอดน้ำนะได้รับคาร์บอนนะครับ ได้ สารอาหารบางตัวนะครับ ใบร่วงจนหมดอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ออกดอกนะครับสมบูรณ์จัดนะครับ นะ แล้วก็เดี๋ยวก็ออกดอกตามนะครับ มันมีหลายอย่างนะครับที่เป็นปัจจัยที่ทำให้ไม้ออกดอกนะครับ บางคนไม่เข้าใจก็ จะถามเอาง่ายๆนะ <laughs> ไม้ผมทำไมไม่ออกดอกนะครับผมไม่รู้จะตอบยังไงนะครับมันกระบวนการนี้มันซับซ้อนนะครับมันหลายอย่างนะครับที่จะทำให้ไม้ออกดอกนะครับความสมบูรณ์นะครับ การ ความสมบูรณ์บ้างนะครับแล้วเกิดกระบวนการต่างๆนะครับที่จะทำให้มันออกดอกนะครับ โอเคนะครับจากช่อง Bakh thong channel พูดมาก็ ยืดยาวนะครับผมก็หลังจากนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับนะครับ